ครับ
เอาพี่น้อง เอา เข้ามา เข้ามาหน่อยเจ้าก็ได้ถืกหน่อย เข้ามาหลายเจ้าก็ถืกหลายพี่น้อง
ครับผม
คนอยู่ในประเทศไทย คนอยู่ในต่างประเทศ
ครับผม
เข้ามาฟังคลิปนี้พี่น้อง คันท่านอยากรวย คลิปนี้ให้สามตัวเลย
โอ้
เตรียมเอากระสอบป่านใส่รถ เงินน่ะ บ่คือเก่าคือหลังเลยพี่น้อง โอ้ อันนี้ของแท้
ของแท้ ของแท้ ย้ำว่าของแท้เด้อพี่น้องเด้อ
แท้เด้อพี่น้องเด้อ ของแท้เด้อ
เขาก็เที่ยวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นปุ๋ยนี่ล่ะ เอากระสอบมาไว้บาดนี้ คือจะสะสมกระสอบไว้หลายละ
นี่แหละ ไหลลูกเขาปุดๆ เนาะ อันคนมาเบิ่งนี่ โอ้ ดีใจนำหลายๆ
โอ้ ครับผม ครับผม
อันนี้เบิ่งอยู่ช่องเจี๊ยบอยู่เด้อ ช่องลูกสาวอยู่นี่
บ่
เบิ่งอยู่คลิปเนี่ย อันบ่อยากรวยก็เข้ามากดกำลังใจให้ ยังไปก็ได้
<laughs>
สิยากหยังคนเมืองไทยนี่ ต่างประเทศนี่ ให้ฮักกันแพงกันพี่น้อง มือน้อยๆ จิ้มเข้าไปสิเลยพี่น้อง
เออ
มองอีโป้มือไหมพี่น้อง ให้มันกดดำไว้
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม มันจังสิได้เห็นคลิปดี
ๆ ครับผม แล้วพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อ กดติดตามไว้ ทีมงานมหาเฮงมีหลายช่องอยู่พี่น้องเด้อ เนาะ ทั้งเพจ ทั้งเฟซนั่นแหละ ทั้งยูทูบ เข้าไปติดตามได้ทุกช่องทาง เพราะว่าแต่ละคลิป แต่ละอันอาจจะลงบ่พร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ไปฟังเบิ่งเอาเนาะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพราะว่าบางครั้งเฮาก็ได้ตั้งเพจพร้อม บางครั้งเฮาก็บ่ได้ตั้ง เพราะแต่ว่าตัวเลขน่ะ ซองละ 10 สลึงเนี่ยได้มาคู่หนึ่งใช่ไหม
ได้มาคู่เดียวครับ
ได้มาคู่เดียว
ได้มาคู่เดียว แต่ว่าสิตัดหางให้
เอ้า คู่เดียวได้ตัดตั้งไหนครับ
เออ ตัดหางให้ แล้วก็มันก็มีสายของผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นฝากมาสองหาง
ครับ
มันก็อยู่ในทีมงานนั่นแหละ เขาก็รับประกันคือกัน
ของเพิ่นจะคักคือกัน
คักคือกัน
ครับผม
คันบ่คัก คุณพ่อดาบบ่เอามาลง แซ่บไหมครับพี่น้อง
โอ้ เพื่อมี
โปรดติดตามไปเรื่อยๆ
เพื่อแตกบนแตกล่างเนาะ พ่อเนาะ
แม่น แต่ว่าของแท้ซองละ 2 บาท 50 นั่น นั่นคือหางเดียวโคโล
ครับผม เอา จะมีของผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ซองละ 10 สลึงชุดหนึ่ง ผู้ใหญ่ใจดีด้วย แล้วก็ใครเข้ามาคลิปนี้จะได้เห็นสามตัวด้วย
แล้วก็มันมีเลขไอ้ มื้อเลข คืนเลขออก คุณพ่อได้รับเงิน 28 ล้าน
หือ
คุณพ่อได้เอาประทัด 1,000 นัดมาไหว้ภูมิอยู่บ้าน
ได้
หางเลข
ฮะ
ประทัดน่ะ
ครับ
มันสิเป็นตัวใด มันสิไปอย่างใด เดี๋ยวฟังพี่น้องฟัง
โอ้
เข้ามา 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 เข้ามา
ได้ 28 ล้าน ฟังไม่ผิดใช่ไหมพ่อ
แม่น กะเบิ่งที่เราวิ่ง 1 บน 4 ล้าน วิ่ง 6 ล่าง 4 ล้านไปเอาที่พี่น้อง
ครับ โอ้ ปาดโธ่ ปาดโธ่
อันนี้บ่ได้เว้าเล่นนี่พี่น้อง เงินคือเงินเด้พี่น้อง
เงินก็คือเงินนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าของแท้
แล้วจริง ทำจริง ให้จริง แล้วก็ซื้อจริง
หลังจากออกมา พ่อจุดประทัดแม่นบ่คืนนั้น
ครับ คืนนั้นแหละ มาไหว้ภูมิ มาไหว้ภูมิอยู่บ้าน บ้านคุณพ่อมีอยู่หลายหลัง แต่ว่าบ้านนี้คือคุณพ่อมาไหว้เพิ่น
ครับผม
อยู่ภูมิอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
โอ้ ก็เลยจุดประทัด
หมายเลขประทัด
ครับ
มันก็สิมีอยู่ ข้างบนมันสิมีอยู่สามโต
ครับผม
ติดกันมาอีกสองโต
ครับผม
เป็นตัวใดมันสิตรงกันมาเลยค่อย
<laughs>
สิได้เห็นมื้อนี้แหละพี่น้อง
โอ้
เห็นอยู่ในคลิปนี้แหละ
เออ เอา เปิดหมดเปลือกครับ
เข้ามาหลายๆ พี่น้อง
เออ <laughs> เอา เข้ามาครับผม ฟังด้วยกันพร้อมๆ กัน เอา มีเลขหางประทัดด้วย สามตัวแล้วก็สองตัว เนาะ แล้วก็ โอ้ ครบครันเลยตัวม้วนนี่ เนาะ ถือว่าครบครันเลย แต่ว่า
แล้วก็สิทำพิธีอีก ก๊อกที่สองก็สิมีอีก
โอ้
อันนี้เอาไปจับจองลอตเตอรี่ไว้ก่อน
หาไว้ห้องฟ้องก่อน
เออ เอาไปจับจองลอตเตอรี่ เพื่อคือสิถืกรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
โชคนี่มันบ่ได้มาง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เอาพี่น้อง
โอ้ย ให้กำลังใจตุ้งบังตุ้งบังนั่นรถหลาย
เอา กำลังสายลามเลยพี่น้องจะดู สาย พี่น้องอย่าฟ้าวเฮ็ดเด้อ อะไรก็ได้ แล้วสายหลุดก่อนบ่ได้ฟังเลยเด้อ
แม่นตัว ผู้ใดก็อย่าฟ้าวโทรมาเลยพี่น้อง โอนเขาไปเบิ่ง มหาเฮง
<laughs>
ไลฟ์สดอยู่หน้าที่นี่
เออ เดี๋ยวคืนแทรกครับ พี่น้องจะอดเลยเด้อ อย่าพึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เรามาฟังด้วยกัน มาฟังว่าพ่อดาบเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง แล้วตื่นเช้าขึ้นพี่น้องก็ฟ้าวออกจากบ้านแต่เช้าเลย ไปหาหยิบจับได้เด้อพี่น้องเด้อ ของแท้มาแล้วครับ <laughs> เอาพ่อ คนรอแล้ว
ได้เวลาแล้วบ่
ครับผม
ได้เวลาก็สิได้สิเฉลย
พี่น้องฟังนำกัน รอฟังนำกัน จะเฉลยแล้วเนาะ
ครับ สวัสดีครับมหาเฮง
ครับผม เอา สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ เย็บ
165 ครับ
165
ครับ
เอาพี่น้องฟังเลยครับ บาท
ครับผม
หวยซองละ 2 บาท 50 อะ ให้ 01
01
ถูกต้อง
ครับ
ละเลขทำพิธีมื้อนั้น ก็คุณพ่อเลยจับกุมารห้าองค์ คือตีซะว่ากุมารห้าองค์
ครับ
คือจับให้ห้า คือจับให้สามตัวเลย
โอ้
จับให้สามตัวเลย ก่อนที่จับ ไปเบิ่งเลขสายรูด สายเมียก่อน
ครับผม
บนล่างให้วิ่ง 0 กับ 5
บนล่าง วิ่ง 0 5
ฟังอีกแล้วพี่น้อง
ครับผม
เลขนี่ไม่เคยหลุดนะพี่น้องเด้อ จำบอกว่าคุณพ่อซัดโตละ 4 ล้านนะพี่น้อง บอกบนล่างเลย
โอ้
จับสามตัวให้
ครับผม
501
โอ้
501 หางเดียวพี่น้อง หมู่เจ้ามักอยากถืกรางวัลที่ 1 ไปซื้อลอตเตอรี่หมุนเอาพี่น้อง
ครับ
หกประตูเลย โอกาสเป็นของท่าน
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่สุผู้สุคนที่ออกมาติดตามไลฟ์สด ทีมงานทั้งช่องมหาเฮง
ครับผม
เจี๊ยบ 165 ว่ะ
ครับผม
พี่น้อง ดีใจนำหลายๆ คุณพ่อดาบเซียนระยอง ได้มาเว้าจ้อยๆ พี่น้อง มือ 10 นิ้ว ของยกมือไหว้ให้พี่น้อง ปลดหนี้ปลดสินได้พี่น้อง
ครับผม
ละเลขผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นให้มา เพิ่นว่าล่าง
ครับผม
นั่นก็คือ 40
ล่าง เพิ่นเน้นล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ 545
40
เพิ่นว่าให้ล่าง แต่คันเฮามักขึ้นบนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นให้ 40 กับอะไรก็พ่อ
เพิ่นให้ 40 กับไป กับ 45
โอ้
แต่เพิ่นบอกว่าล่าง
เพิ่นเน้นล่าง
เออ เพิ่นเน้นล่าง
ครับผม
แต่คุณพ่อคุณแม่ถ้าได้เห็นแล้ว คันสิขยับ ก็แล้วแต่
ครับผม ขยับขึ้นบน
ไปเบิ่งบ้านนี่ ไปเบิ่งเลขที่ว่ามื้อนั้นได้รับเงิน 28 ล้านน่ะ
ครับผม
ทำพิธีไหว้ภูมิหน้าบ้าน
ครับ เลข
อ๋อ ท่านนี่บ่เคยไหว้จักเทื่อเด้พี่น้อง
โอ้
ครั้งแรกเลยพี่น้อง
ปาดโธ่
เพราะว่าหม่องอื่นก็ไหว้มาแล้ว มันเหลือแต่ภูมิอยู่บ้าน
ครับ
วันหวยออก แล้วก็บอกลูกบอกเต้า ไปเอาน้ำบรรทัดมาพันนัด ได้เวลาก็ทำพิธีก็มาจุด
ครับผม
มันดังอะตามตามตามเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
ผู้ใดบ่ฮู้ก็ตกใจเบิดน่ะ
บ่รู้ว่ามาแบบใดเต้
แม่น หลังจากจุดเสร็จ
ครับ
หางเลขประทัดพี่น้อง ฟังดีๆ มันทำไมมันมาตรงกับหวยซองละ 2 บาท 50 พี่น้อง
โอ้
มันมาตรงได้จังไดพี่น้อง 501 พี่น้อง
501 เลย
นี่แหละที่มาที่ไป ก็เลยเอากุมารห้าองค์กับเอาเลข 5 กับหวยใส่กับไปหมายเลขบรรทัดน่ะ
ครับ
ยืนหยัดการันตีว่าของจริง 501 ละ 501 คันผู้ใดเคยทำพิธี
ครับ
จุดประทัด
ครับ
มันสิมีเลขอยู่ห้าตัวนะครับ มันสิมีเลขอยู่ห้าตัวทุกหนทุกแห่งเลย
ครับผม
ถ้าทำพิธีถ้าจุดเลขไปประทัดอะ
ครับผม
แล้วมันจะมีอีกเลขตัวติด ติดสามตัว มันจะมีเลขสองตัวพี่น้อง
ครับผม
นั่นคือ 1 สองตัวพี่น้อง
โอ้ วันวัน
มัน 1 สองตัว 1 ตรงกับเลข 5 1 ตรงกับ 1 พี่น้อง 1 บ่ได้ตรงกับ 0 นะพี่น้อง อันนี้คือเลขมา เลขบรรทัด
ครับ
เลขจุดบรรทัดนะพี่น้อง ย้ำบอกว่า เลข 11 เนี่ยให้กันนำแน่พี่น้องเด้อ
โอ้
ให้กันนำแน่
ครับผม
เออ เป็นตาเหลือเชื่อ อันนี้สิให้แนวทางไปพี่น้องไปจับจองลอตเตอรี่ไปก่อน
ครับผม
ละมื้อทุกอย่างคุณพ่อเนี่ยไปเอามาแล้วลอตเตอรี่นั่น
ครับผม
คุณพ่อกวดเอาเลย คำว่ากวดเอานี่คือ 5,200,000
ครับ
หมายเลข 501 ทุกฉบับเลย โตหน้าบ่ว่ากัน รอวันที่ 8
ครับผม
ร่างทรงพ่อจ้ำอยู่อำเภอแจง
ครับผม
เพิ่นนัดวันที่ 8 สิทำพิธีเสร็จ แล้วก็สิมาออกคลิปให้อีก ว่าหมายเลข 501
ครับ
ตัวข้างหน้ามันสิเป็นตัวไหนพี่น้อง
<laughs>
รอติดตาม
รอลุ้นระทึกอีกครั้งหนึ่ง
รอลุ้นอีกพี่น้อง อันนี้ให้พี่น้องไปหารถก่อน
ครับผม โอ้ มีลุ้นทุกชั่วโมงเลยตัวนี้
บ่ได้เด้ คันพี่น้องบ่หนี้บ่สินนี่ คุณพ่อนี่สิบ่ลามือพี่น้อง
ครับผม
สิบ่ลา สิบ่จากพี่น้องไว้ ให้พี่น้องปลดหนี้ปลดสินได้
โอ้ สิให้จนกว่าสิรวยตัวนี้
แม่น
ปาดโธ่ ปาดโธ่
เอา ข้องใจหยังพี่น้อง ทวนให้ฟังแหน่พี่น้อง ทวนให้ฟัง ใครก็เจ้าฟังเนาะ
โอ้ ครับผมเนาะ ก็จะมีเนาะ ถ้าใครอยากวิ่งบนล่างก็คือมี 0 กับ 5 ได้พี่น้องเด้อ เนาะ หรือว่าใครอยากได้หางประทัดที่มื้อนั่นจุดเฉลิมฉลองพี่น้อง ถือว่ามีโชค 28 ล้านเนาะ หางประทัดตรงกันพี่น้องเนาะ ก็คือ 501 แล้วก็สองตัว 11 เนาะ ผู้ใดอยากเอาหางประทัดไปเสี่ยงก็ได้คือกันพี่น้อง เพราะว่าตรงกันคักตรงกันแน่เนาะพ่อเนาะ สำหรับล่างพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีให้มา 40 กับ 45 เนาะ
เลขผู้ใหญ่ใจดีนั่น
ครับ
มักก็ค่อยติดตาม บ่มักก็ฟังเบิ่งก็ได้
ครับผม ฟังๆ ไปก่อนก็ได้เต้
เออ ฟังเบิ่งก็ได้ ถ้ามันตรงอาจารย์ใดดังๆ นั่น จั่งซัดมัน
โอ้
อันมันบ่ตรงก็มืนตาเบิ่งมัน มาจ้อยๆ ซะก่อน
<laughs>
ถ้ามันเข้า งวดหน้ามันก็สิส่งมาให้คือเก่านั่นแหละ
ครับผม อ้าว
ย้ำของแท้คือ 501 นะพี่น้อง
ครับผม เอาเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนครับผม 501 เนาะ เอา ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม เห็นอยู่เนาะ บาดป้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับผม เนาะพี่น้องเนาะ
เอา ท้ายสุดพี่น้อง
ครับ
มือ 10 นิ้วของคุณพ่อดาบเซียนระยอง
ครับผม
ยกมือ ขอให้พี่น้องปลดหนี้ปลดสินได้
ครับผม
แล้วก็เข้ามาเป็นเอฟซีของช่องมหาเฮงหรือช่องเจี๊ยบ
ครับผม
165 กะ ขอให้หมู่เจ้า คุณพ่อคุณแม่สุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ กับทีมงานช่องมหาเฮง
ครับผม
คุณพ่อดาบเซียนระยอง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับผม เอา สวัสดีครับผมเนาะ เอา ขอบคุณคุณพ่อ แนวทางคุณพ่อเซียนระยองหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นำกันเนาะ